กิฟนะคะกิฟเหมือนแบบมาคุยว่าจริงๆแมตช์เนี้ยเป็นแมตช์ของน้องๆแบบอายุไม่เกิน23อะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีให้เกินได้2คน ก็อยากให้เข้ามาแบบช่วยน้องแต่ทางนี้ทางนั้นก็คือ ก็เรียกเข้ามาเก็บตัวก่อนคือยังไม่ชัวร์ว่า จะได้เล่นหรือไม่ได้เล่นคือเราเข้ามาเก็บตัวซ้อมกับระบบทีมก่อนแล้วก็เดี๋ยวทางโค้ชก็จะดูอีกทีนึงว่าสมควรเอารุ่นพี่คนไหนมาช่วยน้องอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยก็โอเคค่ะก็เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
ผลทดสอบเป็นยังไงบ้างครับ
ผลทดสอบผมไม่ได้ทดสอบนานมากก็เราก็เต็มที่ตามศักยภาพของเราค่ะ
ถ้าสมมติว่าได้ติดทีมตั้งเป้ากับการแข่งขันครั้งนี้ยังไงบ้างครับพี่หน่อง
ก็ คิดว่าเราเป็นเจ้าภาพด้วย ที่เมืองไทยก็อยากจะทำผลงานให้ได้ดีก็คิดว่าน่าจะ ทางทีมทางสตาฟโค้ชทางสมาคมเองก็น่าจะหวังแชมป์นะคะแต่หน่องยังไม่รู้ว่าเป้าหมายของทีมเป็นยังไงแต่ว่าหน่องคิดว่า ถ้าเกิดเราสามารถคว้าแชมป์ในประเทศเราได้ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้เพราะเราเป็นเจ้าบ้านด้วยก็น่าจะดี
พี่หน่องพูดถึง สภาพร่างกายของตัวเองหน่อยครับมีวิธีดูแลรักษายังไงบ้าง
มันก็ตามอายุคือจะบอกว่าเราจะสดเหมือนแต่ก่อนมันก็ไม่ใช่แต่ว่าเราก็พยายามคีปสมรรถภาพตัวเองคือวันว่างก็ไปฟิตเนสไปแบบเล่นเวทอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ปล่อยตัวไปเลยก็ไม่อยาก เหี่ยว <laughs> ไม่อยากแบบไม่มีสภาพอะไรเงี้ยอยากรักษาสภาพคือด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นวอลเลย์ไปแล้วหน่องก็ตั้งใจกับตัวเองว่าหน่องก็จะแบบเหมือนออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆก็ไม่อยากให้มันแบบมันสุขภาพไม่ดี
งั้นขอนิดนึงเคล็ดลับเรื่องการกินหน่อยดีกว่าครับเผื่อเป็นแนวทางให้หลายๆคน
อ่า
กินแต่ก่อนที่ตอนติดทีมชาติอ่ะไม่เคยดูแลเรื่องอาหารเลยเพราะว่าเราซ้อมหนักแล้วโค้ชก็จะบอกกับน้องตลอดว่ากินไม่ถึงเพราะว่าเราออกเยอะคือซ้อมหนักจริงๆแล้วเราทานเข้าไปอ่ะมันไม่เพียงพอกับการฝึกซ้อมก็ต้องกินแบบกินเยอะๆกินอะไรก็ได้กินให้มันมีพลังให้มีแรงแต่ว่าพอช่วงหลังๆอ่ะด้วยอายุมากขึ้นแล้วก็ด้วยการที่เราเล่นแค่ลีกแล้วมันก็จะมีช่วงว่างที่เราไม่ได้ซ้อมเราก็ต้องตรงเนี้ยเราก็ต้องแบบเหมือนควบคุมนิดนึงคือเลือกกินอาหารที่มันย่อยง่ายที่มันมีประโยชน์อะไรที่มัน ไม่มีประโยชน์ที่ไม่ดีต่อร่างกายก็นานๆทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ฟิกขนาดนั้นไม่ได้แบบโหจำกัดตัวเองขนาดนั้นก็ยังมีความสุขกับการกินกับการเจอเพื่อนกับการปาร์ตี้อะไรอย่างงี้อยู่แต่ว่าเราก็อาศัยออกกำลังกายเอา